วันนี้อยู่แห่ PDK ครับผมวันนี้มางานบวชครับผมนี่ครับ
ตุ ปุสะเรนะ มะหิยติ
เอ็กบินที่บ้านครับผมครับเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
บาปที่ลูก บาปที่หลาน
มาชุมแพวันนี้ครับผมมาชมกันว่าระบบคันนี้
ได้พลาดพลั้ง ต่อหน้าคุณพ่อ
มีอะไรบ้างครับผมไปข้างบนกันครับออกงานจริงครับวันนี้ครับผม
ต่อหน้าคุณแม่ คุณปู่คุณย่า
ครับตอนเช้าก็เริ่มแล้ว2
ด้วยกายก็ดี
ชั่วโมงนะครับผมครับ
ด้วยใจก็ดี
อันนี้เป็นระบบตู้โหลดนะครับผมคันนี้เป็นระบบ
รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดีเป็นอโหสิกรรมกรรมขอยกโทษ
รถแห่เวทีครับอุปกรณ์ที่เก็บที่อะไรก็ยากนิดหน่อยครับนี่เป็นระบบเครื่องปั่นครับนี่เครื่องปั่นแล้วก็
คุณพ่อคุณแม่
เช็คทุกอย่างครับเช็คโวลต์
ไม่ได้โปรดให้กับลูกคนนี้
นี่อุณหภูมิครับ 78 องศาครับผมเช็คได้หมดครับผมครับ
ขอให้ลูกจงทำดี ขอให้ลูกจงปฏิบัติ
อันนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับสามารถเช็คอุณหภูมิได้เลยทุกอย่างครับผมครับ
และสมหวัง ใน ความต้องการ
นี่อันนี้จุดระบายความร้อน power ใช่ไหมครับ power อยู่ข้างหลังครับ
ของลูกทุกประการ ด้วยเถิดขอพระนายบุญ
ความร้อนสำคัญมากครับบนรถแห่ครับ
สมไป นางกราบลงสามเทือ
นี่ขึ้นมาข้างบนครับก็จะ วุ่นวายนิดหน่อยว่าเป็นครับเดี๋ยวพวกเอฟเฟกต์พวกกีตาร์ครับผมครับคีย์บอร์ดครับผมนี่ครับ
นี่คือการขอโทษ ขออภัย จากพ่อจากแม่ผู้ที่ให้กำเนิดเจ้า
ชุดกลองครับนี่ชุดกลองอยู่ตรงนั้นครับผมครับ
ผู้ที่ให้ความรักของเจ้ามาตลอดก็คือพ่อกับแม่
ชุดกลองครับเราจะมีแผ่น sub ด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ครับ
ก่อนที่เขาพาขวัญ เชิญอีกผู้หนึ่งนะครับชื่ออย่างก็
นะครับนี่แผ่น sub เพื่อ sub ให้ snare ออกมาครับแต่ก็ออกมาดีครับเพราะว่า snare ครับ
ลุงนภาอยู่ใส่นอกมานี่จะเบิดเนี่ย
ตีแรงครับผมความแรงวิ่งออกมาแน่นอนสำหรับ snare ครับผมครับ
มาลูกมา
โอ้นี่เอฟเฟกต์ครับได้ดนตรีครับโอ้โหครับติดไฟกระพริบด้วย
คุณ ลุงนภา มา
<laughs> เอฟเฟกต์ติดไฟกระพริบ
น้องเกลนะครับมานี่จะเข้านะครับมานี่จะเข้า
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์กีตาร์ครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์เบสนะครับนี่ครับเอฟเฟกต์เบสนะครับนี่เอฟเฟกต์เบส
นาค เราสีเข้าสู่พิธีแล้ว
เอฟเฟกต์เบสเขาก็มีกล่อง DI box ครับผม DI box ตัวนี้
น้องเกลนะครับเชิญครับ
ข้อดีคืออะไรครับการไฟย้อนกลับหา mix เรานะครับนี่ครับเราไฟกลับหา mix ครับผมครับถ้าไม่มีตัวนี้ครับรับรองว่าบางครั้งอาจจะมี mix พังบ้างในช่องนั้นนะครับผมสำหรับ
มายัง โอ้ดิ
แล้วก็สงสัยว่าทำไม mix ถึงพังครับนี่ในเบสเราจะมีถ่านนะครับผมครับถ่านปุ๊บอาจจะมีถ่านได้หน่อยครับถ่านก็จะป้อนไฟตีกลับไปหา
รู้จักบ่นี่ รู้จักบ่นี่
mix ครับผมตีกลับไปหา mix
ฮะ
แต่ทีนี้ครับ
รู้จักไหม
ถ้ามีตัวนี้ครับผม DI box ตัวนี้เขาจะตัดไฟทุกอย่างครับผมครับ
รู้จัก เคยเครียดหายบ่
การเปิดใช้งานครับเราจะเปิดใช้งาน
เพิ่นเคยหายบ่
ไฟ 48 ใน mix มาครับเพื่อผ่านตัวนี้นะครับผมครับนี่ครับ
เคยหาย เคยว่าให้เราบ่ เคยว่า
ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสัญญาณจาก
เครียดหลายบ่สิไปบวชเด้
mono ครับเป็นสัญญาณสเตอริโอครับนี่โดยแก๊ก 3ขาครับวิ่งมาหา mix ครับ
สิ่งที่เฮาเคยล่วงเกินกันมา
จะได้เสียงที่ดีมากครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับก็จะวุ่นวายครับถ้าได้งานจริงก็จะประมาณนี้นะครับผมครับทีนี้การแห่รถคันนี้ก็
ตั้งแต่คบกันมา ครบเดือนหนึ่งก็ดีครบ 2 เดือนก็ดี 4ปี 5ปีก็ดี คนเฮาต้องมีการพลั้งเผลอ
พิเศษหลายอย่างครับเห็นไหมครับนี่ครับสามารถเปิดประตูได้ครับเปิดประตูนี้ปิดเปิดได้
อาจมีการพลั้งพลาดในการเว้ากันจา เมื่อนี้อ้ายสิไปบวช
ตรงนี้ครับก็เป็นตรง
อ้ายสิล้างมลทินในตัวนั้นออกไป
entertain คนดูเห็นไหมครับนี่ครับ
อยากให้เจ้านั้นล้างมลทินที่เคยเว้าเคยจาในคำที่บ่ดีกับอ้าย
เวลาแห่ก็สามารถ มาดูตรงนี้ได้นะครับผมเวลาเราแห่กันครับผมครับก็ถือว่าเป็นรถแห่คันหนึ่ง
ที่เคยเว้ากับอ้ายบ่ดีสิให้เจ้าขอโทษอ้ายเพื่ออ้ายสิได้มีความภูมิใจอ้ายสิมีความดีใจและสิมี
เราออกมาเอาแบบมาได้2 step ครับ การแห่แค่นี้พอครับการเล่นก็สามารถดึงเวทีได้ใหญ่พอครับผมครับ
สมาธิในการปฏิบัติธรรมต่อไปบุญกุศลนั้นก็สิย้อนกลับขึ้นมาหาเจ้าคือเก่าพร้อมด้วยความรุ่งเรืองในอนาคตข้างหน้าที่เกิดกับเจ้า
คันนี้ก็ชุดแต่งครับอยู่ตรงนี้นะครับชุดแต่งเห็นไหมครับชุดแต่ง นี่ครับชุดแต่ง พวก mix พวกอะไรอยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับ คันนี้ก็โจทย์ยากหน่อยเพราะว่า
มื้อนี้พอเสียให้เจ้ากราบนาค
ใช้พื้นที่บนเวทีเยอะครับผมที่การแสดงเยอะ
และก็ขอโทษนาค3 ครั้งพร้อมหรือยัง
power เลยแอบอยู่นู่นอยู่นู้นก็มี power ครับ power อยู่นี่หนึ่งจุด
พร้อมแล้วกราบลง
อยู่ข้างล่างอีก2 จุดสำหรับ power ของเราครับพร้อมด้วยนะครับจอ
นาคพนมมือ
LED ครับผมนี่จอ
กราบ 2
LED ทั้งหมดสำหรับคันนี้ครับผมครับนี่ครับพร้อมฝ้าพร้อมอะไรครับผมครับ
กราบ 3 ก้มลงจะเฝ้าเงย ผมลงจะเฝ้าเงย
โอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับระบบคันนี้ครับรอทดสอบรถแห่ครับผม
ว่าตามพอ สมมาเข้ามาเด้อ
อีกหนึ่งรอบจ้ะอีกหนึ่งรอบรอบนี้ดัง
รอบสุดท้าย โอ้ โอ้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 
ๆ
ก่อนกระบาดสาก่อน
ใจบ้างใจบ้างลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันเคยอย่ามาคำสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาลายสิทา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 นะอายเอ้ยฝากไปป่าเมียมา เซิงเซิงเซิง ใจบ่ใจบ่ป่าเมียมาได้อายเด้อ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้าลับลับล่อล่อน้องละว่ามันชายอย่ามาเขาสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากให้อีหลีป่าเมียพี่มาลายสิทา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 ได้ เอ้ยฝากไปป่าเมียมา ดีใจ
บุญบังไฟเดือนหกตับบ้านโฮมาบุญเดือนหกจุดบังไฟก็บนมันตกอ่อนวันพาเลยฝนเป็นตกตกแห้งแห้งมันตั้งเป็นด้วยตกกล้วยอ้วยมันกล้วยเป็นหวี บุญบังไฟเดือนหกตับบ้านโฮมาบุญเดือนหกอยู่มันหลวงแต่มาทุกมันโศกตับบ้านโฮมาต้องทุกต้องโศกกลับคืนมาบุญมันกันเสียครากลับคืนมาต้องได้ตรงจากที่โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้สิบ่ตั้งคำถามในใจ กลับมาได้ไอ้ตกลง ส่งของอายเด้อหากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้เสียใจ กลับมาได้อาย เสมอ บ่ต้องเขินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอ หากเจ็บให้กลับมาเจอ อายยังรอเธอเด้อ รักมาได้ตลอดไอ้ผู้นี้ทาเจ้าเสมอ